กาลครั้งหนึ่ง มีตระกูลพ่อค้าที่มีชื่อเสียงและร่ำรวยมากที่สุดในเมือง ตระกูลนี้เป็นที่รู้จักของผู้คนเป็นอย่างดี นับว่าเป็นคนใหญ่คนโต มีบารมีมากในพื้นที่ก็ว่าได้ ตระกูลนี้มีธุรกิจมากมาย และมีฟาร์มจระเข้ขนาดใหญ่ที่หลังบ้าน ทั้งตระกูลก็มีลูกชายคนเดียวเท่านั้น ครั้นเมื่อบิดาผู้เป็นพ่อค้าใหญ่แห่งตระกูลเสียชีวิตลง ลูกชายก็ขึ้นมาดูแลกิจการแทน และทำหน้าที่ดูแลมารดาเป็นอย่างดีเรื่อยมา ต่อมามารดาเห็นว่าลูกชายเป็นโสดมานาน จึงได้ขอร้องให้ลูกชายแต่งงานจะได้มีผู้สืบทอดตระกูล แต่ลูกชายก็ยังไม่อยากแต่งงาน อยากอยู่และเลี้ยงดูมารดาให้ดีก่อน พอนานวันเข้า มารดาเห็นว่าลูกชายไม่ยอมแต่งงานแน่ๆ จึงไปคุยกับคนรับใช้ในบ้าน คนรับใช้ก็แนะนำให้ไปหาลูกสาวของหญิงม่ายคนหนึ่งมาเป็นคู่ครองให้กับลูกชาย เพราะหญิงบ้านนี้เป็นที่รู้จักดีของชาวบ้านว่าเป็นลูกสาวยอดกตัญญูเหมือนกัน มารดาไปสู่ขอลูกสะใภ้ให้ลูกชาย ทั้งๆที่เขายังไม่อยากแต่งงาน เมื่อไปสู่ขอหญิงม่ายก็ยกลูกสาวของตนให้ โดยไม่ต้องมีสินสอดมาสู่ขอ เมื่อหญิงสาวมาอยู่ที่บ้านของฝ่ายชาย ทำให้ฝ่ายชายต้องดูแลทั้งแม่และภรรยาของเขา สมัยแรกๆ ลูกสะใภ้ก็รักใคร่ดูแลแม่สามีเป็นอย่างดี ทำให้แม่สามีรักสะใภ้เหมือนลูกสาวอีกคน แม่สามีรำพึงในใจ ฉันได้โชคดีจริงๆ ที่ได้ลูกสะใภ้ดีแบบนี้ ขณะเดียวกัน ลูกสะใภ้ก็ถือโอกาสขออนุญาตให้แม่แท้ๆของนางมาอยู่ด้วยกัน แม่สามีอนุญาตให้แม่สะใภ้มาอยู่ด้วยกัน เพราะเห็นในความดีและความกตัญญู ต่อมาเมื่อลูกสะใภ้ให้กำเนิดลูกแฝด ทำให้สามีของนางยิ่งรักและหลงมากขึ้น อยู่มาวันหนึ่ง สะใภ้ผู้เป็นที่รักจึงคิดขึ้นมาว่า ตอนนี้นางมีพร้อมทุกอย่างแล้ว มีสามีดี แม่และลูกที่น่ารัก นางจึงคิดว่า แม่สามีเป็นภาระในการดูแลมากขึ้น ต้องกำจัดภาระนี้ให้ออกไปจากชีวิตเสีย นางได้คิดวางแผนขับไล่แม่สามีที่แก่ชรามากแล้ว ให้ไปอาศัยอยู่ที่อื่น สะใภ้จึงวางแผนใส่ร้ายต่างๆนานา ว่าแม่สามีทำบ้านให้สกปรกบ้าง ชอบรังแกหลานๆบ้าง ฝ่ายสามี เมื่อถูกเมียฟ้องบ่อยเข้า ร่วมกับตัวเองกำลังเห่อลูกแฝดที่กำลังน่ารัก ก็เกิดคล้อยตาม ฝ่ายมารดาเข้าใจและรู้ดีว่า ตอนนี้ลูกชายกำลังหลงเมียและลูก จึงทำเป็นเงียบไม่ได้โต้ตอบอะไร ได้แต่เสียใจที่ตัวเองอุตส่าห์รัก และเป็นคนหาสะใภ้มาให้ลูกชาย คิดว่าสักวันหนึ่ง ลูกชายคงจะคิดได้และมีสติขึ้นมาบ้าง แต่เมียผู้มีใจโหดเหี้ยมไม่ยอมหยุดเคียดแค้นอยู่แค่นั้น นางบอกกับแม่ของเธอว่า แม่สามีมารังแก ทำให้ผู้เป็นแม่ก็พลอยโกรธแม่สามีไปด้วย ด้วยความรักของแม่จึงยอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูก นางบอกแม่ว่า แม่สามีมาตบตีนางและลูกๆ แม่เห็นแบบนั้นจึงพาลูกสาวหนีออกจากบ้าน แต่ลูกได้ห้ามไว้ ให้แม่ทนอยู่ที่บ้านสามีต่อไป แม่ของนางยิ่งเห็นและชื่นชมในความกตัญญูของนางมากขึ้น ในทุกวัน เมียก็เล่าถึงความเกลียดชังที่แม่สามีมีต่อนาง สร้างเรื่องให้นางเสียใจได้ไม่เว้นแต่ละวัน ทำให้สามีใจอ่อน สงสารเมีย เมื่อเมียเห็นว่า สามีเริ่มเห็นใจเธอ เธอจึงให้สามีช่วยเอาแม่ของเธอให้พ้นออกไปจากที่บ้านนี้ แต่สามีก็บอกว่า หากพี่ทำแบบนั้น ชาวบ้านก็คงตำหนิว่าพี่เป็นลูกอกตัญญู เมียจึงพูดสวนขึ้นว่า แล้วพี่จะปล่อยให้แม่มารังแกลูกของเรา และคอยหาเรื่องฉันอยู่แบบนี้หรอ สามีเงียบแล้วเดินจากไป วันรุ่งขึ้น เมียเริ่มแผนที่ร้ายขึ้น นางทำเป็นนอนล้มที่หน้าห้อง พร้อมกับเอามีดกรีดที่ข้อมือ แล้วแสร้งทำสลบ สามีเปิดประตูห้องมา เห็นเมียนอนอยู่ก็ตกใจ รีบเข้าไปช่วย เกิดอะไรขึ้นเมียสุดที่รักของพี่ เมื่อเช้า ฉันตื่นมาแล้วจะไปทำกับข้าว จู่ๆแม่ของพี่ก็เดินเข้ามาหาฉัน ผลักตัวฉันแล้วหยิบมีดขึ้นมาจะแทงตัวฉัน ฉันก็ยื้อแย่งมีดกับแม่ของพี่ จนมีดบาดข้อมือเนี่ยแหละ แม่พี่ทำแบบนั้นจริงๆหรอ ใช่สิพี่ ตอนแรกฉันก็คิดว่าพี่คงไม่เชื่อ แต่พี่ดูแผลที่ข้อมือฉันสิ เมื่อเมียเห็นสามีนิ่งไป พี่ก็เห็นแล้วนี่ ที่ผ่านมา ฉันยอมให้แม่พี่ทำร้ายและกลั่นแกล้งฉันมาตลอด หากแม่พี่ไปทำร้ายลูกเราล่ะ สามีถามกลับว่า แล้วเธอจะให้พี่ทำอย่างไรล่ะ พี่ก็ต้องไล่แม่พี่ออกไป หรือไม่ก็จับโยนให้จระเข้กินไปเลย นี่เธอจะให้พี่ฆ่าแม่ของตัวเองเนี่ยนะ แล้วฉันและลูกอีก2 คนล่ะ ต้องแลกกับชีวิตเช่นกันนะ วันดีคืนดี แม่พี่มาทำร้ายฉันกับลูกอีกล่ะ สามีนั่งกังวลและคิดมากกับสิ่งที่เมียของเขาบอก ทำให้เขากินไม่ได้ นอนไม่หลับ หลายวันต่อมา สามีที่ทั้งรักและหลงเมีย ทำให้เห็นผิดเป็นถูก เชื่อในสิ่งที่เมียบอก ทำให้อกุศลเข้าครอบงำ เขาจึงเดินไปหาเมียแล้วบอกว่า เธอจะทำยังไงเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก เมียคิดวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว จึงออกอุบายว่า พี่จ๊ะ พี่จะต้องเลือกระหว่างแม่กับฉันและลูก หากพี่เลือกแม่ ฉัน ลูกและแม่จะออกไปจากที่นี่ แต่ถ้าพี่เลือกฉัน พี่จะต้องกำจัดแม่ของพี่ให้ออกไปจากชีวิต โดยที่ไม่กลับมาทำร้ายเราอีก พี่จะให้แม่ไปอยู่กับบ้านญาติที่ต่างเมืองก็แล้วกัน ใครๆเขาก็จะได้ว่าพี่ได้นะ แม่พี่ก็ยังกลับมาทวงบ้านหลังนี้กับสมบัติอีกมากมายได้ เราจะลำบากกันนะพี่ เอาอย่างนี้นะ ฉันเชื่อว่าถ้าเราทำแบบนี้ ความเดือดร้อนจะไม่ตกมาถึงเราแน่นอน ในเวลาที่แม่หลับ เราก็ช่วยกันหามทั้งเตียงไปโยนลงในบ่อน้ำหลังบ้าน แล้วจระเข้ก็จะฆ่าเอง โดยที่เราไม่ต้องฆ่ายังไงล่ะ ฮะ แต่พี่ไม่กล้าจริงๆ ไม่เป็นไรจ้ะ พี่แค่ทำตามที่ฉันบอกก็พอ แต่เนื่องจากแม่ของนางกับแม่ของสามี นอนอยู่เตียงใกล้กัน ยากจะแยกแยะออกว่าใครเป็นใคร ในเวลากลางคืน เมียสั่งให้สามีเอาเชือกไปผูกที่ปลายเตียงของแม่ตัวเอง เพื่อทำเป็นเครื่องหมาย ตกดึกจะได้แอบเข้าไปยกได้ง่ายแต่ไม่ผิดพลาด แต่ด้วยความกตัญญู เมื่อเมียนอนหลับเอาแรงอยู่นั้น สามีก็แอบแก้เชือกแล้วนำเอาไปผูกที่ปลายเตียงของแม่ยายแทน พอได้เวลา เมียก็ปลุกสามีย่องไปที่เตียงแม่สามี แม่ของทั้งสองนอนหลับ อย่างที่ไม่มีใครได้ยินเสียง ทั้งสองช่วยกันยกเตียงที่ผูกเชือกทำเป็นเครื่องหมายเอาไว้โยนลงไปในแม่น้ำ โดยที่เมียไม่รู้ความจริงว่า เชือกได้ถูกเปลี่ยนมาผูกที่เตียงของแม่ตัวเองแล้ว พอตกลงไปจระเข้ก็รีบว่ายเข้ามากินเหยื่ออย่างรวดเร็ว วันรุ่งขึ้น ทันทีที่นางเห็นแม่สามีเดินออกจากห้องนอน ก็รู้ว่าได้ฆ่าแม่ของตัวเอง ทำให้นางเสียใจเป็นอย่างมาก แต่นางไม่รู้ความจริงว่า สามีแอบช่วยแม่ของเขาไว้ นางไม่สำนึก แต่กลับทำให้รู้สึกโกรธแค้นมากขึ้น นางคิดว่าผู้ที่เป็นสาเหตุให้แม่ของนางต้องตาย ก็คือแม่สามี ดังนั้น นางจึงตั้งใจมั่นที่จะฆ่าแม่สามีให้ได้ วันหนึ่ง นางก็ได้ประจบประแจงสามีจนลุ่มหลง และปรึกษาว่า แม่ของฉันก็ถูกฆ่าแล้ว ต่อไปนี้พี่ก็จงฆ่าแม่ของพี่เถิด เมื่อสามีตอบตกลง นางก็ออกอุบายว่า ตอนกลางคืนจะนำแม่ที่นอนหลับอยู่บนเตียง ไปเผาที่เชิงตะกอนในป่าช้า จะได้ไม่มีคนเห็น เมื่อตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ตอนกลางคืน สองสามีภรรยาก็พากันยกแม่ไปที่ป่าช้า แต่พอจะลงมือเผา โชคก็เข้าข้างแม่สามี เพราะทั้งสองลืมเอาไฟไปด้วย หากจะให้สามีกลับไปเอาไฟจากบ้านมา เมียก็ไม่กล้าอยู่คนเดียว ครั้นจะให้สามีเป็นคนเฝ้า เมียก็ไม่กล้าเดินไปคนเดียวอีก ในที่สุด ทั้งสองจึงเดินกลับไปเอาไฟที่บ้านพร้อมกัน ฝ่ายแม่ผู้แก่ชรารู้สึกตัวตื่นขึ้น เพราะอากาศหนาวเย็น เมื่อมองไปรอบๆ ก็รู้ว่า ตอนนี้ตัวเองไม่ได้นอนอยู่ในห้อง แต่มานอนอยู่ในป่าช้า เมื่อคิดไตร่ตรองดีแล้ว ก็รู้ว่าลูกชายและลูกสะใภ้อกตัญญูจะเผาตนทั้งเป็น ด้วยความที่แม่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก ก็ไปขุดหลุมแบกซากศพหนึ่งมาวางบนเตียงแทน จากนั้นก็เอาผ้าเก่าคลุมข้างบน ส่วนตัวเองรีบหนีเข้าไปแอบอยู่ในถ้ำที่อยู่ใกล้ป่าช้า ฝ่ายลูกชายและลูกสะใภ้ได้ไฟมาแล้ว ก็ลงมือเผาทันทีโดยที่ไม่ได้คิดอะไร เมื่อไฟลุกท่วมร่าง ทั้งสองก็รีบหนีกลับบ้าน ในคืนนั้นเอง ที่ถ้ำลับแห่งนั้น มีโจรคนหนึ่งได้เข้ามาเอาสิ่งของที่ตนเองขโมยไปเก็บไว้ในถ้ำที่มืดและอับ เมื่อโจรเข้ามาในถ้ำก็เห็นหญิงชรามีผมเผ้ารุงรัง ประกอบกับไฟในมือทำให้เห็นเงาของหญิงชราตัวใหญ่และน่ากลัวมาก ทำให้โจรเข้าใจว่าเป็นยักษ์ จึงรีบวิ่งออกไปตามหมอผีให้มาขับไล่ เมื่อหมอผีมาถึงก็เดินไล่มนต์เข้าไปในถ้ำ เมื่อมองเข้าไปก็ไม่เห็นว่าหญิงชราจะเกิดอาการเร่าร้อนเหมือนที่เคยขับไล่ผีที่อื่น เมื่อหญิงชราบอกว่าตนเองไม่ใช่ยักษ์ หมอผีจึงลังเลขึ้นมาและถามว่า จะให้ข้าเชื่อได้อย่างไร หญิงชราคิดอุบายและได้บอกว่า ถ้าอย่างนั้น ท่านจงเอาลิ้นของท่าน วางบนลิ้นเราสิ หมอผีก็พาซื่อได้ทำตามนั้น ทันใดนั้น หญิงชราก็กัดลิ้นของหมอผีจนขาด ทำให้หมอผีคิดว่าหญิงชรานี้ต้องเป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์แก่กล้าแน่ๆ จึงวิ่งหนีออกจากถ้ำไปด้วยความเจ็บปวด ฝ่ายโจรเมื่อเห็นหมอผีวิ่งออกไปอย่างนั้น ก็วิ่งหนีออกไปบ้างด้วยความกลัวตาย ครั้นวันรุ่งขึ้น หญิงชราผู้เรืองปัญญา รู้จักเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ก็ถือเอาสิ่งของที่มีค่ามากมาย กลับไปที่บ้านด้วยความเบิกบานใจ ฝ่ายลูกสะใภ้เห็นแม่สามีเดินเข้ามาบ้าน ก็ตกใจกลัว เพราะนึกไม่ถึงว่าแม่สามีรอดตายมาได้อย่างไร แถมยังมีสมบัติติดมือกลับมาบ้านอีกด้วย นางจึงแสร้งไต่ถามแม่สามีว่า แม่ได้สิ่งของนี้มาจากไหน แม่สามีคิดว่าลูกสะใภ้คนนี้ช่างมีจิตใจโหดเหี้ยมนัก สามารถเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายลุ่มหลงถึงขนาดฆ่าแม่ผู้บังเกิดเกล้าได้ การอยู่ร่วมกับหญิงสะใภ้คนนี้ ลังแต่จะนำทุกข์มาให้ทั้งแก่ตนเองและลูกชาย นางจึงบอกลูกสะใภ้ว่า ลูกเอ๋ย ใครก็ตามถูกเผาทั้งเป็นที่ป่าช้าในเวลากลางคืน บุคคลนั้นจะมีชีวิตเป็นอมตะ นอกจากจะไม่ตายแล้ว ยังได้ทรัพย์สมบัติเป็นเครื่องตอบแทนอีกด้วย คืนนี้ ถ้าเธอกล้าที่จะให้คนเผาทั้งเป็นในเวลาเที่ยงคืน ก็จะได้สมบัติอย่างที่แม่ได้รับมาเนี่ยแหละ เพราะความโลภเป็นเหตุ ไม่ได้พิจารณาถึงความเป็นจริง นางจึงขอร้องให้แม่ของสามีเผาตนเองโดยที่ไม่ได้ลังเล และยังบอกให้สามีไปช่วยเผาตนในป่าช้าอีกด้วย สามีก็พาซื่อได้เผาเมียของตนเองทั้งเป็นจริงๆ ครั้นในวันรุ่งขึ้น สามีไม่เห็นภรรยากลับมา จึงถามมารดาว่า ทำไมป่านนี้เมียถึงไม่กลับมาล่ะแม่ หญิงชราได้ฟังแล้ว จึงตวาดลูกชายว่า นี่เจ้าคนเขา คนที่ตายไปแล้วจะมาได้อย่างไร จากนั้นก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่างให้ลูกชายฟัง พร้อมกับสอนลูกชายให้รู้เท่าทันคน จะได้ไม่ทำตนและมารดาให้เดือดร้อน ฝ่ายลูกชายก็กราบขอขมามารดาที่ถูกอกุศลเข้าครอบงำ และตั้งใจเลี้ยงดูมารดาเป็นอย่างดีจนตลอดชีวิต จะเห็นได้ว่าให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว วิบากกรรมของคนอกตัญญูมักจะส่งผลเร็วและแรง แม้จะส่งผลเพียงเศษเสี้ยวก็ตาม แต่ก็เป็นกรรมหนัก เพราะไปทำกับบุพการีผู้มีพระคุณ ฉะนั้นให้มีสติให้ดี อย่าหลงมัวเมาจนแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร